ระหว่างหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยกับหุ้นนะพวกกอง REIT อะนะกอง REIT เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกันไหมมันเหมือนหรือต่างกันยังไงขอเป็นความรู้ระหว่างบรรทัดทิ้งท้ายหน่อยครับคุณเฟรมครับ
ได้ได้ครับอ่าผมมองว่ามันมีจุดที่เหมือนกันอยู่นะครับ จุดใหญ่ๆเลยก็คืออ่ากลุ่ม REIT เนี่ย สมมุติเราสมผมสมมุติเล่นๆเป็น REIT Office แล้วกันนะครับ ซื้อออฟฟิศเข้ามาเป็นแบบ leasehold อายุ สามสิบ ปีนะครับ แล้วเราก็จะได้ค่าเช่าจากจากอ่าจากจากตึกออฟฟิศนั้นๆเนี่ยไป สามสิบ ปี ซึ่งจะเป็นค่าเช่าที่ค่อนข้างนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่งหรือเปล่าก็อยู่ที่ผลประกอบการ แต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่มันจะไม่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 เหวี่ยงมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนมีการซื้อมันเหมือนมีการซื้อสินทรัพย์เพื่อมาประกอบกิจการเนี่ยซื้อสินทรัพย์มาชิ้นหนึ่งโดยที่มีอายุจำกัดนะครับ ถามว่ามันเหมือนกับกลุ่มโรงไฟฟ้าไหมคือเหมือนเลยก็คือโรงไฟฟ้าประเภท ไอ พี พี เอส พี พี อะไรพวกนี้แหละครับที่เราทำสัญญากับทาง อี แก ที เนี่ยอย่าง ไอ พี พี ก็ทำสัญญากัน ยี่สิบห้า ปีนะครับทำสัญญากับ อี แก ที แล้วก็รายได้ที่ได้รับเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างนิ่งนะครับก็ค่อนข้างนิ่งก็คือจะได้เป็นค่าความพร้อมจ่ายอย่างที่ผมบอกแล้วก็ได้ค่าค่าพลังงานต่างๆที่มันอาจจะขึ้นลงตามตามเอ่อตามราคาพลังงานนะครับซึ่งซึ่งพอมันเป็น pass through อย่างเงี้ยกำไรของกลุ่มโรงไฟฟ้าในสถานการณ์ปกตินะครับในสถานการณ์ปกติที่ที่ราคาพลังงานเท่าไหร่ เอฟ ที สะท้อนราคาพลังงานเท่านั้นเนี่ยกำไรโรงไฟฟ้าก็จะนิ่งเช่นเดียวกันแล้วก็มีอายุกำหนดเช่นเดียวกันก็คือถ้าถ้าถ้าสัญญา พี พี เอ อย่าง ไอ พี พี หรือ เอส พี พี หมด ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเขาให้ทุบทิ้ง
อืม
นะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยตัวเทคโนโลยีที่ใช้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนมาเทียบกับปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันเก่าละสร้างโรงใหม่มันคุ้มกว่านะครับฉะนั้นกลุ่ม
อืม
REIT กับกลุ่มโรงไฟฟ้าสินทรัพย์มีความใกล้เคียงกันก็คืออันแรกมันเป็นสินทรัพย์เป็นเป็นชิ้นๆเหมือนกันและชิ้นนั้นน่ะมันมีอายุจำกัดนะครับมีอายุจำกัดเสร็จแล้วก็มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างนิ่งเหมือนเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยถ้าโรงไฟฟ้ากับ REIT มีกลยุทธ์แบบเดียวกันก็คือสมมุติมีกลยุทธ์ว่าอ่ะเรามีสินทรัพย์เท่านี้แล้วเราพอละเราไม่ลงทุนอะไรเพิ่มเนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นจะเป็นหุ้นที่เน้นจ่าย dividend นะครับนะครับมันจะเป็นตัวที่เป็นหุ้นที่เน้นจ่าย dividend แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันกลุ่มโรงไฟฟ้ามันได้เปลี่ยนไปแล้วมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วทุกคนมองหา growth นะครับฉะนั้นเนี่ยกลุ่มกลุ่มโรงไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยที่มันแตกต่างกับกลุ่ม REIT ก็คือเขาพยายามหาโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเติมพอร์ตอยู่เรื่อยๆทำให้
อืม
โรงไฟฟ้าหลายๆตัวเนี่ยเงินที่ปกติเขาจะเอาไปจ่าย dividend เนี่ยเอ้ยเขาเอามาเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปลงทุนต่อยอดเพื่อสร้าง growth ให้กับบริษัทต่อไป นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
หมายหมายหมายความว่าต่อไปเนี่ยแนวโน้มหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าก็อาจจะจ่ายเงินปันผลได้ไม่สวยเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้ว อย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณเฟรม
ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ ก็คือ ก็คือ คือเงิน เงินเนี่ยมันมี มันมี มันมีเท่ากัน หมายถึงว่า
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะ เงินมัน มัน มันได้ มันได้มา มันอยู่ที่ว่าเรา เราจะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยจัดสรรยังไง ซึ่งกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ผมเห็นเนี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเขาเอา เอาเงินจัดสรรไปลงทุนเพื่อขยายกำลังการผลิต ไปซื้อโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรมากกว่า มากกว่ากลุ่ม REIT ที่ อ่า ได้เงินเข้ามาก็จ่ายปันผลไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เป็นกฎกลต.นะครับ ก็จะต่างกันตรงนี้นะครับ แต่ว่าโดย โดยสินทรัพย์เนี่ยจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร จะมีความ ความยาวเนี่ยต่างกัน เอ๊ย ไม่ มี มีความยาวเหมือนๆกัน แล้วก็ อ่า กระแสเงินสดนิ่งเหมือนๆกันครับผม ประมาณนี้ครับ
ครับ กลุ่มโรงไฟฟ้าเมื่อเทียบกับกลุ่ม REIT เนี่ย ใครอ่อนไหวต่อบอนด์ยิลด์อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทยมากกว่ากันครับ
ครับ อ่า อันเนี้ย เอาเป็นตามพื้นฐานแล้วกัน ไม่ ไม่ ผม ผมยังไม่เคยไป ไปรันตัว อ่า regression อะนะครับ ว่าตัวไหนมันมีความสัมพันธ์มากกว่ากัน
ครับ
แต่ว่าโดย โดยหลักการแล้วเนี่ย ตัวที่จ่ายผลตอบแทนเป็น yield เนี่ย เป็น yield เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ dividend yield เนี่ย ควรจะมี อ่า ความสัมพันธ์ที่ผกผันกับ bond yield มากกว่าอีก มากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ฉะนั้นที่ผมกำลังจะบอกก็คือกลุ่ม
อืม
REIT เนี่ย ที่เขาจ่าย dividend yield อ่า บางตัวก็ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย จะ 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 sensitive กับตัว bond yield มากกว่านะครับ ซึ่งถ้า bond yield มีแนวโน้มที่จะลดลง
อืม
มันทำให้ตัว
ครับ
REIT น่าจะราคาน่าจะวิ่งแรงกว่ากลุ่มโรงไฟฟ้า โดย โดย โดยหลักการนะครับ โดยหลักการ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความเป็นจริงเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะ มันจะวิ่งแบบไหนครับผม
นะแต่โดยหลักการแล้วกลุ่ม REIT น่าจะอ่อนไหวต่อบอนด์ยิลด์มากกว่าโรงไฟฟ้านะครับนะ
ใช่ ใช่ครับ ด้วย ด้วย ด้วยนโยบายเขาที่จ่ายเงินปันผลเป็นหลักครับ
นี่คือโปร สิบ เดือน สิบ ครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะลงทุนในการสร้างความรู้เรื่องหุ้นเรื่องการลงทุนให้กับตัวเองนะครับ นี่คือโปร สิบ เดือน สิบ เลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์เพียง หนึ่ง หลักสูตรจาก Money Plus ออนไลน์ของเรา สิบสี่ หลักสูตรในราคาพิเศษครับ ต่อที่ หนึ่ง ราคาพิเศษ ต่อที่ สอง ได้รับส่วนลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับหนังสือนะครับนะ The Wyckoff ฉบับภาษาไทยมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นต่อที่สาม ต่อที่สี่ก็คือของที่ระลึกเป็นพิเศษจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวคือง่ายสุด สแกน คิว อาร์ Code คุยกับแอดมินได้เลยง่ายสุดนะครับ